ทุกคนคะตอนนี้เราก็อยู่บนภูฝอยลมแล้วนะคะ และเราคิดว่าตรงนี้ค่ะจะเป็นจุดที่เราจะกางเต็นท์นะคะ ตรงนี้เลยเราจอดรถตรงนี้ใช่ไหม ดูค่ะมีแบบว่าคนอื่นมากางเต็นท์ด้วยนะคะ มาเดี๋ยวเราจะลอง
ไม่มี ground sheet
ใช่ ทุกคนคะตอนนี้นะคะก็เวลา สิบแปดนาฬิกาสองนาทีนะคะ ก็ค่ำๆแล้วนะ ตอนนี้นะคะเราก็กางเต็นท์เสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ นี่เลยค่ะ กางเต็นท์ไม่พอนะคะทุกคนอ่ะอันนี้เรามี flysheet ด้วยนะคะ ก็จะเป็นแบบตัวที่กันหมอกอะไรอย่างเงี้ยได้นะคะ แล้วก็เราเตรียมนี่ค่ะ สุกี้แซ่บๆมา นี่ เตรียมมาพร้อมนะคะ เดี๋ยวเราจะเตรียมมื้อเย็นของเราก่อนนะคะเราลืมเอาแก้วน้ำมาเราก็จะใช้อันนี้ เป็นแก้วน้ำเอาสูงแค่ไหนแค่ไหนมีน้ำเต็มเลยอันเมืองทางเมืองไร่เอาเลือกกินไร่ได้ <laughs> ที่จริงถ้าเอาเสือเข้าไปข้างในแล้วก็นอนเลยได้ไหม
ใช่นอนพื้นยิ่งอุ่นไออุ่น
เขาก็ว่าอย่างนั้นนะ
ไออุ่นจากดินมันจะขึ้นมา ใส่เลย เอามีแมงอะไรด้วยมดเหรอ
มันแอบมาตอนไหน มันคือรู้เวลา
ไม่ใช่มีไม่พอ
อืม อืม หมู
ใส่หมดเลย นั่นก็
ครึ่งหนึ่ง นี่เอานี้นี่เอานี้ก่อน เดี๋ยวเอาเนื้อ
เร่งไฟ
เร่งแล้วเนี่ยเร่งอีก ไหวไหม ตาย <laughs> ก็มีไปโดน
วางความ
กุ้งกุ้ง จุ้ง ไม่ได้ไปล้างเท้าเลย
เรียก เอฟ ซี กินข้าวได้หน่อยเอากุ้งโชว์
ทุกคนกินข้าวนะคะ ไม่ใช่กินข้าวกิน สุกี้ กุ้งเหลืออีกประมาณ สิบ เดี๋ยวทำเป็นรอบๆรอบ
ไม่เรียกคุณลุงทานข้าวกัน
ๆค่ะ
เลยอย่าเหยียบเนี่ยพอ
อุ๊ย ต้องออกมาทางนี้
มาได้ทุก เสาร์อาทิตย์
เออมาได้ มาได้ ตลอดอ่ะ <laughs> มันจะหิวมากไหมแลดูความความคีบเยอะมาก ทุกคนมากินจุ้งนะคะ
ดูดาวนี่ถือเอา
เอ ต่อไปนี้นะคะ ขอเชิญรับชมรับฟังนะคะ เพลงหนาวแสงนีออนนะคะ พร้อมฟังหรือยัง?
มองดาวใสผ่านใจเต็มฝัน คนอยู่ทางบ้านจะรู้หรือเปล่า คืนนี้มีหนึ่งคนดาวฝากผ่านกับดาวบอกว่ายังห่วง ในวันที่นกบินแรมทางโบกปีกขวางอยู่กลางเมืองหลวงเพราะความรู้ต่ำกับดวง ติดตามถามทวงหนทางสร้างฝัน อยู่ห้องเช่ากินข้าวริมทาง ทำงานรับจ้างได้ตังค์นิดหน่อย คือความจริงที่ถ่ายทอดจากใจดวงน้อยไม่ยอมไว้วัน ความฝันและคำสัญญา ก่อนทำใจลาบ้านเขาวันนั้น ความหมายไม่เคยแปรผัน ยังเชื่อสักวันฟ้าคงเข้าข้าง อยู่บ้านเรายามหนาวก็หนาวแค่เพียงกาย ข้างกองไฟยังมีไออุ่น กลับจากนายังหอมละมุนดวงดาวราตรีลอยล่องข้างทาง อยู่เมืองหลวงยามเหงาทนหนาวโดยเดียวดาย ใต้แสงไฟนีออนก็ไม่สาง ดังเศษดาวลอยในฟ้ากว้าง พรุ่งนี้เส้นทางจะเป็นอย่างไร หลับตาฝันถึงภาพบ้านเรา ยังเห็นยอดพร้าวไว้ในแสงเดือน ลมหนาวคืนนี้ยังเตือน ผ่านอีกหนึ่งเดือนแล้วในเมืองใหญ่ เฝ้าฝันถึงวันได้ดี มีงานที่คำวาดหวังไว้ ถึงวันหนึ่งที่หัวใจจะหอบรักไปซบไอ อรุณสวัสดิ์นะคะทุกคน ตื่นมาตอนเช้านะคะ ตอนนี้อุณหภูมิน่าจะประมาณ เกือบเกือบยี่สิบองศานะ คิดว่านะคะ แล้วก็ตอนนี้ทุกคนดูค่ะบรรยากาศ นี่พระอาทิตย์กำลังจะขึ้นนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินไปที่ผาชมตะวันกันนะคะ นี่นะคะทุกคนจุดชมวิวผารับอรุณนะคะ เราก็จะเดินไป ตอนนี้นะคะประมาณ หกโมงนิดๆนะคะ และตอนนี้เราก็มาถึงผารับอรุณแล้วนะคะ ทุกคนก็จะมีเส้นทางเดินชมธรรมชาติแบบนี้ด้วยนะคะ แล้วก็จะมีระเบียงยื่นออกไปแบบนี้ด้วย โอ้อากาศดีเลยค่ะทุกคนตอนนี้ นี่นะคะ นี่ ก็จะมีเส้นทางให้เดินชมแบบนี้ไปนะคะ ดูค่ะ พระอาทิตย์กำลังจะขึ้นแล้วนะคะทุกคน
หกโมงนี่
หกแล้ว
หกโมงยี่สิบเอ็ดนาที
เราดู เราดู นะคะ พยากรณ์ พระอาทิตย์ขึ้นเขาบอกว่าหกโมงยี่สิบเอ็ด พระอาทิตย์จะขึ้นนะคะ ตอนนี้น่าจะประมาณหกโมงนิดๆแล้วอะหกโมงสิบไหม เนี่ยค่ะ ผารับอรุณนะคะ เป็นจุดชมวิวพระอาทิตย์ขึ้นในตอนเช้า เบื้องล่างวิวทิวทัศน์เป็นป่ายูคาลิปตัสที่กรมป่าไม้ได้ปลูกทดลองเพื่ออุตสาหกรรมผลิตเยื่อกระดาษของประเทศไทย ถัดไปจะเป็นป่าดิบแล้ง เป็นที่ตั้งของน้ำตกเท่าบ้วง สามารถมองเห็นตำบลทับกุงและอ่างเก็บน้ำห้วยสามพาดตามพระราชดำริ และอำเภอเมืองอุดรธานีทางด้านซ้ายของมือท่าน ทางด้านซ้ายมือของ และอำเภอเมืองอุดรธานีทางด้านซ้ายมือของท่านนะคะ นี่ ใกล้แล้วพระอาทิตย์ขึ้นแล้วค่ะทุกคน เต็มดวงแล้วนะคะ สวยมากๆเลยอ่ะ แบบมองเห็นคือท้องฟ้าเป็นสี ส้มสีเหลืองจะมีเหลืองๆอยู่ด้วย โอ้มุมนี้ก็เห็นชัดเลยค่ะทุกคน ขึ้นเต็มดวงแบบเต็มที่แล้วนะคะ แดดก็ออกแล้ว อุ่นๆ ดีมาก ฟินมากค่ะ ใครที่อยากจะมานะคะ กางเต็นท์นอนอยู่บนภูฝอยลมเนาะ แล้วก็ตอนเช้านะคะ มาชมพระอาทิตย์ขึ้นนะคะ ณ ผารับอรุณที่นี่นะคะ ก็แนะนำเลยนะคะ เพราะว่าไม่ไกลนะคะ ขึ้นขึ้นมาจากตัวอำเภอหนองแสงนะคะ ประมาณไม่ถึงสิบกิโลนะ เราก็ขึ้นมาถึงบนภูฝอยลมแล้วนะคะ แล้วก็นอกจากที่จะได้มาชมพระอาทิตย์ขึ้นแล้วนะคะ ที่ภูฝอยลมก็ยังมีที่ให้เราแบบ ไปถ่ายรูปเยอะมากนะคะ ดอกไม้สวยๆเยอะมาก แล้วก็ยังมีพิพิธภัณฑ์ไดโนเสาร์ด้วยอยู่บนนี้นะคะ มีเยอะมากทุกคนต้องขึ้นมาดูนะคะ โอเค ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ คลิปช่องครูฝ้ายนะคะ ยังไงก็ฝากกดติดตามให้ด้วยแล้วกันนะคะ ก็เชิญทุกคนมาเที่ยวอุดรกันเยอะๆนะคะทุกคน ขอเล่นชิงช้าก่อน <laughs> ชิงช้าอยู่แล้ว ตรงนี้ และนี่นะคะก็คือ การถ่ายรูปนะคะในภูฝอยลมนะคะทุกคนมีดอกไม้สวยๆต้นไม้สวยๆบรรยากาศดีๆนะคะฟินมากค่ะทุกคนค่ะแล้วตอนนี้ค่ะ แดดกำลังแบบอ่อนๆพอดีเลยถ่ายรูปแบบจะได้แสงที่แบบซอฟต์มากๆนะคะก็เดี๋ยวเราเดินถ่ายรูปกันเนาะทุกคนมามาหา ทุกคนคะสำหรับทริปมาภูฝอยลมของเรานะคะ ก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะคะ ใครที่อยากจะมานะคะ นอนพักค้างแรมอยู่ที่ภูฝอยลมนะคะ ก็แนะนำเลยเนาะยังไงก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ ทุกคน บ๊ายบายกลับแล้ว